ถ้ารู้สิ่งนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นครูออนไลน์มืออาชีพค่ะ สิ่งนั้นนะคะก็คือว่าวันนี้นะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ แล้วก็โฟกัสที่คุณค่าของนักเรียนของคุณค่ะ หลายๆคนนะคะ วันนี้เข้ามาสู่ออนไลน์ค่ะ คุณก็เหมือนเป็นครูทั่วๆไปค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเอาแต่ไปก๊อปปี้คนอื่น คุณได้แต่คิดว่าถ้าคุณจะสอนหรือเปิดคอร์สเนี่ย คุณก็ต้องไปเรียนใหม่ค่ะ แล้วคุณก็เอาความรู้นั้นค่ะก๊อปปี้เขาแล้วก็มาสอนค่ะ แต่จริงๆแล้ววันนี้ถ้าคุณจะกลายเป็นครูมืออาชีพ แล้วก็แตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ คุณจะต้องเริ่มจากที่ตัวคุณเองค่ะ คุณมีอะไรดี คุณเก่งอะไร คุณเชี่ยวชาญอะไรนะคะ คุณเอาสิ่งนั้นออกมาถ่ายทอดค่ะ มาทำให้นักเรียนของคุณนะคะ เก่งให้เหมือนกับคุณ มาทำให้นักเรียนของคุณนะคะ เอาวิชาความรู้ที่คุณถ่ายทอดไปเนี่ย เอาไปใช้ได้ ให้เครื่องมือกับเขาค่ะ เพื่อไปตกปลา ไม่ใช่ไปช่วยดัน ช่วยผลัก ช่วยแชร์ แค่ให้เขาดังชั่วคราว แค่ให้เขารู้สึกว่ามันมีผลลัพธ์ในช่วงเวลานั้น แต่สุดท้ายแล้วค่ะ พอเขาไม่ได้เรียนกับคุณน่ะ คุณไม่ได้เป็น mentor เขาละ เขาไม่ได้จ่ายเงินให้คุณละ คุณก็ปล่อยเขาทิ้งเขา และสุดท้ายค่ะ เขาก็ทำอะไรเองไม่เป็นค่ะ นี่คือจุดจบนะคะของการเป็นครูออนไลน์ค่ะ นั่นก็คือคุณไปต่อเองไม่ได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามคนดันคุณเขาเลิกดัน เมื่อไหร่ก็ตามคนช่วยแชร์คุณเขาเลิกแชร์ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณหมดอายุการเรียนในคอร์สนั้นค่ะ คุณจบอายุ คุณจบชีวิตการเป็นครูทันที คุณไม่รู้เลย คุณไม่รู้วิธีการเลยที่จะไปทำการตลาด คุณไม่รู้กลยุทธ์เลยว่าจะทำยังไงถึงจะหาลูกค้าใหม่ได้ คุณไม่รู้วิธีเลยว่าจะทำยังไงถึงจะรักษาลูกค้าเก่าเอาไว้ได้ คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะช่วยลูกศิษย์คุณได้ยังไง คุณไม่สามารถทำให้เขาเหล่านั้นค่ะ จงรักภักดีกับคุณ หรือเขารักคุณ คุณไม่สามารถทำให้เขารักคุณแล้วก็เชื่อใจคุณได้ บางครั้งเขาเรียนกับคุณจบแล้ว แทนที่เขาจะไปพูดถึงคุณในแง่ดี เขากลับไปพูดถึงคุณในแง่ลบด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะเป็นครูออนไลน์ที่แบบเป็นมืออาชีพ แล้วก็มีคุณค่า แล้วก็ทำให้คนรักคุณ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ คุณจะต้องออกมามอบคุณค่าให้กับผู้คนให้กับนักเรียนของคุณก่อนค่ะ ถ้าใครเห็นด้วยกับจอยนะคะ พิมพ์เห็นด้วยมาหน่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ